ถ้ามีเด็กเก้าขวบกระโดดหนีออกจากหน้าต่างหน้าบ้าน นี่ไม่ใช่เกิดขึ้นเพราะความซนรีเบคก้า แบปติสต์เด็กหญิงวัยสิบขวบ เธอสู่ขิตเพราะผู้ใหญ่ไม่เคยเชื่อสิ่งที่เธอพูดเลย ร่างของรีเบคก้าถูกพบหมดสติข้างทางหลวงในรัฐแอริโซนา ร่างกายเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำบาดแผลเก่าใหม่ ซ้อนทับกัน เธอมีภาวะขาดสารอาหาร และร่องรอยการทรมานที่ไม่เหมาะไม่ควรเลยที่จะเกิดขึ้นกับมนุษย์โดยเฉพาะกับเด็กรีเบคก้าเธอเคยหนีออกมาจากบ้านนรกหลังนั้นมาแล้ว คืนหนึ่งเด็กหญิงวัยเก้าขวบกระโดดออกมาจากหน้าต่างชั้นสองวิ่งเท้าเปล่าไปขอความช่วยเหลือ ไปแจ้งความบอกตำรวจว่าแม่เลี้ยงทำร้ายเธอตำรวจเห็นบาดแผลนั้นแล้ว แล้วก็สอบถามไปทางผู้ปกครอง แต่พ่อและแม่เลี้ยงของเธอก็ตอบปฏิเสธกันพลวันตำรวจเลือกที่จะเชื่อพ่อและแม่เลี้ยงรีเบคก้าถูกส่งกลับไปขุมนรกทันที ก่อนที่เธอจะสู่ขิตโรงเรียนได้แจ้งเตือนหน่วยงานรัฐแล้วถึง สิบสอง ครั้ง แต่ก็ไม่ได้รับการช่วยเหลือ แล้วก็ไม่มีใครพาเธอออกมาได้ทันเวลา คดีนี้ไม่ใช่แค่เรื่องพ่อแม่โหดร้าย แต่มันคือความล้มเหลวของระบบบางทีเสียงของเด็กอาจจะเบากว่าน้ำหนักคำโกหกของผู้ใหญ่ และนั่นก็คือเหตุผลที่ความตุยดังที่สุดในคดีนี้ ถ้าคุณชอบคลิปสยองขวัญแบบนี้ กดไลค์ กดติดตามไว้เลย แล้วเจอกันในคลิปสยองขวัญตอนต่อไป